รีบไปสิ
คุณพี่คะ รบกวนคุณพี่ออกไปรอข้างนอกก่อนได้ไหมคะ พอดีว่ามีลูกค้าร้องเรียนมานะคะ
แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ
เอ่อ คือว่า มีลูกค้าเขาแจ้งมาว่า คุณพี่มีกลิ่นตัวเหม็นมากเลยค่ะ ฉันรบกวนหน่อยนะคะ
น้องคะ เข้าไปนั่งรอข้างในก็ได้นะคะ
ผมนั่งตรงนี้ดีกว่าครับ ถ้าผมเข้าไปนั่งในร้านแล้วกลัวจะรบกวนลูกค้าคนอื่นนะครับ
ไปนั่งโต๊ะเดียวกับพี่ก็ได้ ข้างนอกเนี่ยอากาศมันร้อนเดี๋ยวจะเป็นลมเอา
ครับพี่
ไปน้องคะ เอ่อ พี่ขอย้ายมาโต๊ะนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่คราวหลังอ่ะ ถ้าเกิดว่าน้องมารับออเดอร์ที่ร้านนี้ ก็เข้ามานั่งรอข้างในได้เลยนะ อากาศข้างนอกอ่ะ มันร้อน อีกอย่างเราอ่ะ ขับรถตากแดดทั้งวัน เข้ามานั่งรอข้างในดีกว่า
ขอบคุณครับ
นี่เธอ มานี่หน่อย เธอไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดหรือไง ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไล่ไอ้ไรเดอร์นั้นออกไปอ่ะ
ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ทำไมจะทำไม่ได้ ฉันเป็นลูกค้าของเธอ ถ้าฉันไม่พอใจ เธอก็ต้องทำให้ฉันพอใจสิ ไปไล่มันออกไป
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆค่ะ พี่ไรเดอร์เขาก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน ถ้าหากว่าคุณพี่ไม่พอใจ คุณพี่เชิญไปนั่งรอร้านอื่นก่อนได้เลยนะคะ
เออ ก็ได้
เออคุณพี่คะ รบกวนคุณพี่จ่ายเงินด้วยค่ะ ออเดอร์ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ่อ ออเดอร์ผิดหรือเปล่าครับ คือลูกค้าผมสั่งแค่ข้าวสองกล่องนะครับ ไม่มีเครื่องดื่ม
ไม่ผิดแล้วค่ะ เครื่องดื่มนี้น่ะ เจ๊เขาบอกให้เอามาให้พี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ร้านเนี้ย เจ้าของร้านก็ใจดี พนักงานก็น่ารัก
ขอบคุณมากนะคะ พี่ก็สู้ๆนะคะ
ดาว
ค่ะเจ๊
นี่เธอรู้ไหมว่าทำไมร้านของฉันเนี่ยอยู่ได้มาถึงสิบปี
อืมพอได้กำไรดีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เพราะว่ามีลูกค้าดีต่างหาก แล้วก็มีพนักงานที่ดีแบบเธอไง วันเนี้ยเจ๊ภูมิใจกับสิ่งที่เธอทำมากเลยนะ ตั้งใจทำงานต่อไปล่ะ สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ นี่คุณ มาทำอะไรแล้วฉันไม่ทราบ
อืม รถคันนี้ใช่รถคุณเจี๊ยบหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ชื่อแฟนฉันเองแหละ
พอดีว่าคุณเจี๊ยบค้างส่งค่างวดรถหลายงวดแล้วนะครับ ทางบริษัทจำเป็นต้องเข้ามายึดรถครับ
จะเป็นไปได้ไงอ่ะ ฉันกับแฟนก็จ่ายค่างวดรถทุกเดือนนะ จะมายึดรถฉันไม่ได้นะ ไม่เชื่อเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะที่รัก พอดีว่าพนักงานไฟแนนซ์คนนี้ค่ะ มันจะมายึดรถเราอ่ะ คุณช่วยเป็นพยานให้หน่อยสิคะ ว่าเราจ่ายครบทุกเดือน
ปกติผมก็จ่ายทุกเดือนนะ
คุณรีบมาจัดการให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไป
เป็นไง ฉันบอกแล้วไง แต่นายไม่เชื่อเอง
งั้นระหว่างที่เรารอคุณเจี๊ยบมาเราเข้าไปนั่งรอในร้านดีกว่านะครับ
ไปแก โทษทีนะแกเสียเวลาเลยอะ
แก นั่นมัน โลกแฟนเก่าแกใช่ไหมอ่ะ
อ๋อใช่แกไอ้นู่นจริงด้วยอะ เลิกกับฉันมาตั้งห้าปีนี่เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่เหรอ ตอนฉันคบกับมันนะ มันเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านหมูกระทะร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย ฉันว่าฉันตัดสินใจถูกแล้วแหละที่เลิกกับมัน
อืม เป็นโชคดีของแกแล้วแหละ
ใช่ไหมแก
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว รบกวนเซ็นตรงนี้หน่อยนะครับ
ฉันบอกแล้วไง ถ้าเป็นเรื่องเงินอ่ะแฟนฉันเคลียร์ได้อยู่ละ
แกนี่โชคดีมากเลยนะ
ไปแกไปกินร้านอื่นกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนครับ เอ่อ ผมขอเตือนอะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าคุณจะเลือกคบใครอ่ะ ควรดูให้ดีก่อนนะครับ วันนี้ ถ้าคุณไม่ได้ผู้ชายคนนั้นช่วยเอาไว้ รถคุณโดนยึดแน่ครับ
นี่มันหมายความว่ายังไง รถคันนี้แฟนฉันจ่ายทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
อันที่จริงแฟนของคุณค้างค่างวดรถมาหกเดือนแล้วนะครับ แต่โชคดี ที่ได้ผู้ชายคนนี้ช่วยไว้ ถ้าคุณไม่เชื่อ ดูนี่นะครับ
แล้ว แล้วใครจ่ายอ่ะ
ก็ผู้ชายคนนั้นไงครับ ที่จริง เขาคือเจ้าของร้านที่นี่ ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟเหมือนที่พวกคุณสองคนพูดนะครับ
แก งั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่รถนะ
โอเคแกไปเลย โน่ เอ่อฉันขอเลขบัญชีหน่อยสิ เดี๋ยวฉันโอนเงินคืนให้
ไม่เป็นไรหรอก
เออเดี๋ยวก่อนโน่ คุณอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะเราต่างก็มีครอบครัวแล้วนะ
ทำไมอะโน่ เมื่อก่อนโน่รักเรามากเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ เมื่อก่อนผมเคยรักคุณมาก ผมยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อคุณ แต่สุดท้ายคุณก็เลือกเขาอยู่ดี ดาว สุขสันต์วันเกิดนะ
ฉันบอกพี่แล้วไงว่าฉันจะไปฉลองกับเพื่อนอะ
อ้าว เราไม่ฉลองด้วยกันเหรอ
จะฉลองอะไรนักหนามันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งปะ อีกอย่างอะนะฉันกินไม่เป็นหรอกเค้กธรรมดาแบบเนี้ย
ดาวไปกันเถอะ
ดาว นี่หมายความว่าไงอ่ะ เขาเป็นใคร
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้ งั้นเราก็เลิกกันเถอะ
ดาว
ฉันขอโทษนะโน่
ไม่เป็นไรหรอก ผมเองต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำ ตั้งแต่คุณทิ้งผมไป มันทำให้ผมมีแรงผลักดัน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อ๋อ ส่วนเรื่องเงิน คุณไม่ต้องคืนผมหรอกนะ ถือซะว่าผมช่วยเพื่อนเก่าก็แล้วกัน
โน่ โน่
ตอนมีกันอยู่ต้องรักษาให้ดี เพราะถ้าวันนึงมันไม่มี อยากได้คืนก็เอาคืนไม่ได้แล้ว
ไปไหนกันหมดเนี่ย ปวดฉี่ว่ะ บ้า ผัวไปทำงานแทบตายแต่เมียมันนอนกอดขวดเหล้าอยู่ในห้องน้ำ จะบ้าตาย แต่จะว่าไป ทำไมวันนี้เมียกูขาวแปลกๆวะ ว่าแล้วก็ เอาอีกสักหน่อยดีกว่า หายแล้ว นี่เมียกู แล้วเมื่อกี้ใครอ่ะ
เอาเด็ก กลับมาแล้วเหรอ
จ้ะ กลับมาแล้วจ้ะ แล้ว ทำไมที่รักมานอนเละเทะอยู่แบบนี้ล่ะ แล้วกินเหล้ากับใครเหรอ
กินใครวะ อ๋อ สาเพื่อนฉันเองอ่ะมันมาจากกรุงเทพ มันบ่นว่ามันเครียดๆก็เลยอยากมาพักใจกับผัวมัน แล้วเนี่ย มานะเสื้อผ้าก็ไม่เอามาสักอย่าง ฉันก็เลยต้องเอาเสื้อผ้าของฉันเนี่ยให้มันใส่ แล้วก็เอาเสื้อผ้าพี่อ่ะให้ผัวมัน
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ แล้วเนี่ย มันไปไหนอ่ะพี่ได้เจอมันยัง
เชี่ย กูก็จัดไปซะเต็มคาราเบลเลย กูถึงว่าทำไมขาวจังวะ
ว่าไงนะ
เออเอ๊ะไม่มีไม่มีอะไรจ้ะ แล้วก็ไม่ได้เจอด้วย
เฮ้ย หรือว่า มันลื่นล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำ เฮ้ย สา สา สาเว้ยอยู่ไหน
ว่าไง จะเสียงดังทำไมเนี่ย นี่ ไอหมอนี่ใครอะ
นี่แม่ ผัวฉัน แล้วเนี่ยสารู้จักกันไว้นะ
ผัวเหรอ แหม หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เห็นเหมือนผัวฉันเลยอะ ไม่ได้เรื่อง นี่สิ เมื่อกี้ ตอนฉันหลับฉันฝันว่ามีผู้ชายรูปหล่อมาลักหลับฉันในห้องน้ำโอ๊ย เสียดายจัง กำลังมัน
แม่ เป็นไรอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะ แค่ขำเธอสองคนน่ะ ว่าแต่ เพื่อนเธอนี่ก็ตลกดีเหมือนกันเนาะ
เออ สา หรือว่า แกจะโดนจริงวะ เนี่ยกระโปรงอ่ะ เปียกหมดแล้วข้างหลังอ่ะ
หรือว่า ฉันจะลื่นลมในห้องน้ำจริงๆวะ ปวดหลังปวดเอวไปหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ย แกนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆฉันเนี่ย ปวดหัวแทนผัวแกจริง
เออใช่ พูดถึงผัว ฉันใช้มันไปซื้อกับแก้ม ทำไมไปนานจังวะ
สงสัย ไปจีบแม่ค้าอยู่แน่เลยว่ะ
ไม่ได้ละต้องโทรตาม ขอยืมโทรศัพท์แกหน่อย
เฮ้ย
แม่งโทรแล้วจ้ามาแล้วจ้า
แหม ตายยากจริงเลยนะ เอาหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
คือพี่ไม่ค่อยชินเส้นทางแถวนี้อะก็เลยหลงทางนิดหน่อยนะจ๊ะ
แล้วเนี่ย ซื้ออะไรมาเยอะแยะ
<laughs> ก็กับแก้มไงแล้วของสำหรับแก้เหงาคืนนี้ไงจ๊ะ
โอ๊ย
มันต้องแบบนี้สิ เนี่ยพี่โน่ เนี่ยพี่แม็ก ส่วนเนี่ยพี่โน่ ผัวหนูเอง
แม็ก เป็นไรวะ หน้าซีดๆ ไปเอาแก้วมาไปไป
จ้ะจ้ะ พากลับไปแล้วกู
ชอน
ซี ฉันว่าจะขออยู่ต่ออีกสักอาทิตย์นึงอะ
อุ๊ยแก อยู่เป็นเดือนเลยก็ได้นะ ใช่ไหมแม่
อ๋อ ใช่ครับได้ได้ได้
มา ชนกันดีกว่ารอบเนี้ยหมดแก้ว
ซี ฉันว่าฉันเมาแล้วอ่ะ
แล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ เฮ้ย เราไปมองกันดีกว่า
เดี๋ยวจะได้สบายตัว
เอาไงล่ะ
มาเรา ไม่หมดไม่กลับเว้ยเพื่อน
ไม่เมาไม่เลิก
เดี๋ยว นั่นมันห้องฉัน ห้องแกอะ อยู่นี่
โอเคฝันดีแก
เพื่อน กูว่ากูไม่ไหวแล้วอ่ะ
กูก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ กูว่า เราแยกย้ายกันไปนอนดีกว่าไหม
ดีเพื่อน
อ่ะ เดี๋ยวกูไปส่งมึงที่ห้องเองเอ๊ะ มึงก็ลุกสิ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วห้องกูห้องไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมึงเจ้าบ้านจริงไหมเนี่ยเพื่อนนี่ห้องมึงอะอยู่นี่
อ้าวเหรอเออขอบใจครับเพื่อน
โอเค
ไว้เจอกัน อ๋อ ขอโทษ
เนี่ยจ้า ขอพี่โตขึ้นหน่อยนะจ๊ะ
อืมนั่นละ หวังว่าคราวนี้จะไม่ผิดตัวแล้วนะจ๊ะเมียจ๋า จัดให้แจ่มแจ่มเลย
เสียงดังอะไรกันวะ แม่ ไปดูดิ
มึงเพี้ยนอะไรเนี่ยเพื่อน มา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  กินต่ออ่ะ
เออ กูว่า พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน กินแค่พอดีดีกว่า กูว่า เหล้าเนี่ย ถ้าเรากินมันมากไป มันอาจจะทำให้เราขาดสติได้นะเว้ย เอาแค่พอประมาณเนาะ
แม่คะ
พี่ซีพี่แม็กมาได้ไงคะเนี่ย
แม็ก ซี
วันนี้ไม่ใช่วันหยุดดีคะพี่สองคนมาธุระอะไรหรือเปล่า
พอดีพี่ได้ข่าวว่าแม่เพิ่งผ่าตัดน่ะ พี่สองคนว่าง ก็เลยแวะมาเยี่ยมแม่
อ๋อ พี่ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยฉันดูแลแม่เป็นอย่างดีเลยนะกับข้าวก็ทำให้แม่กินมีทั้งไก่มีทั้งหมูของโปรดแม่ทั้งนั้นเลย
แม่คะ ตอนนี้แม่ปวดตรงไหนหรือเปล่าคะ
อ่ะ แม่แม่สบายดีจ้ะ
ดีเลยค่ะ เราสองคนเนี่ยซื้อของบำรุงมาให้แม่ด้วยนะคะ
เราซื้อของบำรุงมาให้แม่เยอะเลยนะครับแม่เก็บไว้กิน แล้วบำรุงร่างกายตัวเองเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ บำรุงเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยพวกเราสองคนอ่ะจะมารับแม่ไปดูแลนะคะ
พวกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะดูแลแม่ดีที่สุดเลย
อืม งั้นพี่สองคนขอตัวก่อนนะพอดีมีธุระต่อ แม่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไว้หนูจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ
ของบำรุงพวกเนี้ยแม่ไม่ต้องกินหรอก ฉันจะไปเก็บไว้ในห้องฉัน
นี่พี่แม็ก ลูกชายแม่เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาเยี่ยมแม่เหรอคะ
ใช่ครับ พอดีวันก่อนแม่ผมเข้าผ่าตัดน่ะ พี่เขาเป็นห่วง ก็เลยชวนพี่กลับมาเยี่ยมแม่
นี่พี่แม็ก คือ หนูก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะ ไม่ไม่ได้อยากจะนินทาเลย พี่พีพี่ชายพี่แม็กอะก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน หนูว่าทิ้งให้แม่อยู่กับลูกสะใภ้แค่สองคนอะไม่ค่อยดีหรอกนะคะ
เออเดี๋ยวนะคะ คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงเหรอคะ ช่วยพูดให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหมคะ
เออ หนูก็พูดมากไปแล้วอะพูดมากกว่านี้ก็คงไม่ดี เพราะมันไม่ใช่เรื่องของหนู งั้นขอตัวก่อนนะคะ
พี่แม็ก ฉัน รู้สึกไม่ดีเลยอะ เรากลับเข้าไปดูแม่กันไหม
ได้สิไป
ลูกปลา หาอะไรให้แม่กินหน่อยได้ไหม แม่หิวมากเลย ในครัวก็ไม่มีอะไรกินเลยลูก แบ่งข้าวของลูกปลาให้แม่กินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ หิวเหรอ งั้นรอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้ เนี่ย ข้าวไข่ต้ม สารอาหารมันดีนะ ถ้าจืดแม่ก็เติมน้ำปลาเอา เออ กินเสร็จแล้วก็ไปซักผ้าต่อเลยนะ ถ้าไม่งั้นนะ คืนนี้แม่นอนนอกบ้านแน่
ลูกลูกปลาแม่ยังไม่หายป่วยเลย จะให้แม่ไปซักผ้าแม่ซักไม่ไหวหรอก
แม่ ไม่รู้ไหม ผ่าตัดของแม่ครั้งเนี้ยฉันเสียเงินมากแค่ไหนอะ ใช้งานนิดใช้งานหน่อยทำเป็นสำออย แม่คิดว่าเงินเนี่ยมันหาง่ายนักเหรอ
คือ
คือคืออะไรอีก แก่แล้วมาทำตัวเป็นภาระของลูกหลาน อยากทำตัวให้มันมีปัญหามากนะเข้าใจไหม ไม่รู้ไหมที่แม่แบบเนี้ย พี่พีเขาต้องทำงานหนักกว่าทุกวันอะ เพราะฉะนั้น แม่ต้องทำตามคำสั่งของฉันเข้าใจไหม ลูกป่า
เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ถึงออกคำสั่งกับแม่
พี่ซีพี่แม็ก พี่กลับมากันทำไมอะคะ
ถ้าพวกเราไม่กลับมา พวกเราจะรู้เหรอ ว่าเธอทำอะไรกับแม่บ้าง
แม่ ซี
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ปล่อยให้แม่ต้องมาลำบากแบบนี้ ลูกปลา เธอรู้อะไรไหม ตอนที่พีคลอด แม่ต้องตกอยู่ในภาวะคลอดยาก จนเอาชีวิตตัวเองแทบไม่รอด เพราะเหตุนี้ไง ตอนเธอคลอดลูก แม่ก็เลยอาสา มาดูแลลูกของเธอ แต่เนี่ยเหรอ สิ่งที่เธอตอบแทนแม่ของฉันอ่ะ ฉันขอถามเธอหน่อยเถอะ เธอยังมีความเป็นคนอยู่ไหม แม่ครับ ขอบคุณนะครับ ที่เลี้ยงดูเรามา ขอบคุณที่สอนให้เราเป็นคนดี ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับแม่
จ้าลูก ลุกขึ้นนะลูก ลุกขึ้นนะ
แม่คะ เดี๋ยวเราไปกันเถอะนะคะ ไปอยู่กับหนู
ลูกปลา เรื่องนี้พี่คงปล่อยผ่านไปไม่ได้ พี่จะบอกเรื่องนี้กับพี่พี
พี่แม็กพี่แม็กอยานะ ฉันขอโทษ ถ้าพี่บอกเรื่องนี้กับพี่พี พี่พีต้องเลิกกับฉันแน่เลย แม่คะ หนูขอโทษ ยกโทษให้หนูนะคะ แม่ แม่ แม่